ทำเอาฮาเมื่อนักตบสาวไทยแกล้งนักสถิติชาวญี่ปุ่นแบบนี้ ทำเอาเขินไปเลย ไปชมคลิปบางช่วงบางตอนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สอนภาษาไทยสวัสดีครับพี่กระเทย
สวัสดีครับพี่กระเทย
อะไรนะครับ
พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กระเทย
พี่กระเทย
เฮ้ยเลิศ เลิศ ได้มีมแล้ววันนี้หนึ่งแมตช์ สุกสุกค่ะ
อย่างวะ
ดีเกิน
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับพี่กระเทย
อะไรนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กระเทย
พี่กระเทย
เฮ้ยเลิศ เลิศ ได้มีมแล้ววันนี้หนึ่งแมตช์ สุกสุกค่ะ
อย่างวะ